วีออสคันนี้นะมาด้วยการหม้อรั่วหม้อรั่วครับ หม้อต้มรั่ว หม้อต้มรั่วความร้อนขึ้นนะฮะ สาเหตุที่รั่ว สาเหตุที่รั่วก็คือ เปลี่ยนถ่าย น้ำยาหม้อน้ำนะฮะ ไม่ตามระยะ หรือว่ารั่วอีกแบบก็รั่วหรือว่าดีดประมาณนั้น อันนี้รั่วชัดเจนนะ นี่นะ หม้อใหม่ๆครับหม้อใหม่ๆ อิตาลีส่งเข้าประกวดนะฮะตัวนี้ โทมัสเซโตะครับ
สู้ของเราได้บ่
จัดให้ หม้อต้มนะสู้ลาวไม่ได้เหรอ
ได้เหรอ
ทำไมล่ะครับผม
นะ
ทำไมครับตอบสิครับ
เหตุผลไม่มีอ่ะ
ทีมงานไม่ผ่านบอกหม้อลาว ครับ ทีมงานบอกว่าหม้อลาวดีกว่าดียังไงครับ
นี่ครับหม้อลาว ใช้ไปครับ10 ปีลูก
อ้าว เนี่ยหม้อลาว
นี่ครับหม้อลาว
ใช้งานครับ
ต้มแกงนึ่งนี่ครับใช้ได้3 ถึง 4 ปีแต่นี่ ใช้ได้ถึงลูกบวชก็ไม่พังไม่เสียใช้ได้ปกติ
ครับ หม้อลาวนะ
หม้อลาวนี่คือหม้อลาว
ครับสำหรับวีออสคันนี้นะฮะเราจัดการเปลี่ยนมอเตอร์ไม่เสร็จแล้วนะ แล้วก็ไล่ระบบน้ำใหม่ครับ ชิวๆไล่อากาศใหม่ จบ กิ๊บกิ๊บ